ได้ยินข่าวและใจหายนะครับกับการลาลงของนางเอกก้อยชาลินีนะครับหลายผู้หลายคนก็อาจจะเห็นแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ เป็นค่ำคืนที่มีทั้งความสุข นะครับสุขที่สุดและ มีความเศร้าไปในตัวนะครับพี่น้องครับเออซึ่งเรื่องเล่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี ไอโดงเอือซีนะครับรวมไปถึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี ยูริโตเกียวมิวสิกอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับและอีกหลายๆคนที่ผมได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมาเนาะพี่น้องเนาะเออเมื่อคืนนี้นะครับพี่น้องครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับไปก่อนหน้านี้นะครับหลายผู้หลายคนอาจจะเห็นไลฟ์สดไปแล้วนะครับ ซึ่งนะครับเป็นค่ำคืนแห่งความสุข ก็ว่าได้ เป็นค่ำคืนแห่งความเศร้าก็ว่าได้แล้วแต่มุมมองเนาะพี่น้องเนาะเรื่องแรกประเด็นแรกนะครับขออนุญาตพูดถึงเกี่ยวกับคอนเสิร์ต นะครับ featuring บนเวทีครั้งแรกนะครับของอีหลาอุ๋งอิ๋งกับน้องยูริโตเกียวมิวสิกพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ ผมเชื่อนะครับว่าหลายผู้หลายคนได้เห็นบรรยากาศความเป็นธรรมชาตินะครับ ของเด็กน้อยทั้งสองคนนี้เนาะพี่น้องเนาะด้วยนะครับวัยที่ใกล้เคียงนะครับ เออน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องยูริไม่ใช่ขึ้นเวทีครั้งนี้บ่ได้พบกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะพี่น้องก่อนหน้านี้นะครับโตเกียวมิวสิกก็ได้มารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับแต่นะครับในครั้งนั้นนะครับเพิ่นขึ้นเฉพาะช่วงของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับน้องยูริ ได้ featuring พี่น้องครับกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ ด้วยความเป็นธรรมชาติด้วยวัยวุฒิใกล้เคียงกันด้วยความเป็นซุปตาร์พี่น้องครับเฮ็ดให้เอียงมันลงตัวนะครับเช่นเมื่อคืนนี้ เวลาอีหลาร้องเพลงกับน้องยูรินะครับ อืมหยอกล้อเล่นกันเป็นธรรมชาติมากน่ารักมากนะครับผมเชื่อนะครับว่าหลายผู้หลายคนเห็นเป็นเช่นเดียวกันกับผมครับและยิ่งนะครับบางคนที่ได้ไปเบื้องหน้าเวทีเพิ่นบอกได้เลยว่า คู่นี้นะครับน่ารักน่าเอ็นดูอย่างมากเห็นแล้วดีใจเห็นแล้วตื่นตันใจนะครับกับเด็กที่มีความสามารถเด็กรุ่นใหม่นะครับที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศต่อไปเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องยูริกับอีหลาอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเราจะคอยติดตามผลงานของเด็กๆเหล่านี้นะครับคนที่หูจักความก็ว่าได้เนาะภาษาบ้านนะคนที่กตัญญูรู้คุณนะครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นน้องยูริน้องอุ๋งอิ๋งทั้งสองคนนี้ก็คือเสาหลักของบ้านแล้วนะตอนนี้ด้วยวัยเพียงแค่สิบกว่าปีเท่านั้นนะครับพี่น้องครับเอาจังใดก็ถ้าติดตามเบิ่งผลงานของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอีหลาอุ๋งอิ๋งกะเอ่อหนังคายอ้อจะเข้าโรงเร็วๆนี้พร้อมด้วยนะครับเพลงใหม่ของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับที่จะฉายพร้อมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเข้าไปเบิ่งในโรงพร้อมกันนะครับส่วนน้องยูริคาดว่าเร็วๆนี้ล่ะพี่น้องครับ เออบอสบิ๊กเพิ่นก็สิได้ออกซิงเกิลให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าห่างหายมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะน้องยูริตอนนี้ก็เป็น ยืนหนึ่งก็ว่าได้นะครับของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับเป็นสินค้า ที่ขายดีที่สุดนะครับอันนี้คือตามความเว้าของบอสบิ๊กเพิ่นว่าไว้เนาะเพราะนะครับ เอฟ ซี แม่ๆนี่ครับสิจ้างต้องจ้างยูริมาก่อนนะครับเออเพราะฉะนั้นแล้วจังไดก็แล้วแต่ติดตามเบิ่งผลงานน้องซอยกันเชียร์ซอยกันสนับสนุนเด็กดีก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อีกเรื่องนึงพี่น้องครับเป็นเรื่องที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ มีทั้งความสุขและความเศร้าไปในโตนะครับเออ ความสุขอีหยังวะติพี่น้องครับความสุขที่ได้เห็นพี่น้องนะครับพี่ก้อยชาลินีที่อุ๋งอิ๋งนับถือเป็นไอดอลตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานะครับพี่น้องครับ ได้มาพบมาพ้อกันอีกมื้อหนึ่งในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับได้มาไลฟ์สดนำกันบรรยากาศความอบอุ่นบรรยากาศความฮักความแพงของพี่น้องก็ยังอยู่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับและนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในไลฟ์สดอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ยังฝากถึงพี่ก้อยด้วยนะครับ บอกพี่ก้อยว่าให้พี่ก้อยดูแลสุขภาพแน่นะครับแห่งจอยแห่งน้อยอยู่เพิ่นว่าพี่น้องครับความน่ารักของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะแต่นะครับพี่น้องครับความเศร้าของเฮานะครับ ที่จะต้องเสียบุคลากรบุคคลที่มีคุณภาพอีกหนึ่งคนนะครับเช็คเจนก้อยชาลินีพี่น้องครับด้วยปัญหาสุขภาพเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้มาอำพาลาจากนะครับได้มาไหว้ ทางผู้บริหารซ้อนุชบอสโจรวมไปถึงนะครับเฮียหน่อยยังเป็นทางการนะครับพี่น้องครับ ซึ่งนะครับตามที่ผมได้ฟังเนาะพี่น้องเนาะจากปากผู้จัดการจากปากน้องก้อยชาลินีและทีมผู้บริหารเพิ่นบอกว่านะครับน้องก้อยไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีอารมณ์ส่วนตัวโดยเฉพาะนะครับแต่มันเป็นปัญหาสุขภาพอย่างที่เราเห็นแหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาล เนาะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวอย่างของเพิ่นนะครับด้วยสุขภาพบ่แข็งแรงนั่นเองเนื่องจากนะครับพี่น้องครับเพิ่นบอกงานตรงนี้หมอลำมันหนักเกินไปสำหรับน้องก้อยชาลินีเพราะเพิ่นยืนมาตลอดระยะเวลาสิบปีพี่น้องครับบนเส้นทางหมอลำบนเส้นทางนางเอกหมอลำนี่และนะครับน้องก้อยชาลินีเพิ่นสัญญาว่านะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์จะเป็นเวทีสุดท้ายของเพิ่นนะครับบ่ไปขึ้นวงใดนะครับถึงจะลงวันนี้นะครับ แต่น้องก้อยก็บ่ได้ไปขึ้นวงใด นะครับอาจจะมีผลงานเพลงบ้างเพิ่นว่าพี่น้องครับเออจังใดก็ถ้าติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะในช่องของก้อยชาลินีหรือนะครับอืมไปติดตามในช่องของผู้จัดการส่วนตัวของเพิ่นได้นะครับพี่น้องครับบ่าวต้อมเนาะพี่น้องจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ก้อยเช่นเดิมขอให้รักษาสุขภาพหายเร็วๆอนาคตข้างหน้าอาจจะกลับมาขึ้นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้นะครับเพราะครั้งนี้บอสโจซอดรวมถึงนะครับเฮียหน่อยพูดไว้ชัดเจนนะครับยินดีต้อนรับเสมอถ้าน้องจะกลับมานะครับเพราะก้อยชาลินีก็ถือว่าเป็น น้องฮักของซ้อนุชของบอสโจอยู่แล้วเนาะถึงจะลงไปแล้วครั้งนั้นนะครับครั้งนี้กลับมาก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับบ่มีอหย่างแตกต่างจากครั้งก่อนที่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ แตกต่างเพียงแค่ปัญหาสุขภาพนะครับพี่น้องครับเออเพิ่นอาจจะอีดออดๆเนาะเพราะว่าด้วยร่างกายที่ยืนมานานเจ็บเข่านะครับเป็นโรคกระเพาะจังซี่นะครับมันส่งผลกระทบต่อวงนะครับพี่น้องครับเออเพิ่นก็พิจารณาตัวเองอยู่พักใหญ่ๆเลยว่าจะเอาจังไดต่อนะครับและแล้วสุดท้ายก็คือได้บทสรุปว่าลงแต่อาจจะมีซิงเกิลเพลงนะครับจังใดถ้าติดตามเบิ่งนะครับจะออกมาเมื่อไหร่ยังไงนะครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ยังให้กำลังใจพี่ก้อยเชกเช่นเดิมเหมือนเคยนะครับพี่น้องครับเออบ่สิอยู่หม่องใดไปเฮ็ดกิจการอันใดอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ยังคอยติดตามนะครับเบิ่งไอดอลของเพิ่นอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้องครับเห็นแล้วประทับใจเห็นแล้วดีใจเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้หลายผู้หลายคนเพิ่นว่าได้เบิ่งไลฟ์สดไปยิ้มไปมีความสุขไปนะครับแต่นะครับพอมาเบิ่งเฟซของพี่ก้อยแล้วรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าใจนะครับที่จะต้องเสียเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะเอ้าอย่างว่าล่ะพี่น้องครับมีพบย่อมมีจากนะครับแต่จากกันด้วยดีแบบนี้มันก็คือสิ่งที่ดีนะครับพี่น้องครับจังใดก็ถ้าเบิ่งอาจจะมารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นไปได้นะครับพี่น้องครับจังใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งนะครับและอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับพี่น้องครับอืมปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่สนามกีฬาบ้านแพงที่เก่าที่เดิมนะครับจังใดก็ถ้าไปติดตามเบิ่งให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะบ่แน่พี่ก้อยอาจจะมาขึ้นรับเชิญก็ได้นะครับเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบ่ได้เอ่อถูกงานยกเลิกนะครับทั้งกรุงเทพเพราะสภาพอากาศนะครับเพิ่นก็ได้ยกพลมาขึ้นซอยสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี้นะครับในมือนั้นมือปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็อาจจะไปร่วมแจมนะครับพี่น้องครับเพราะเพิ่นปิดฤดูกาลแล้วเด้นะครับพี่น้องครับและที่สำคัญไปกว่านั้นโตเกียวมิวสิกนะครับยังกลับมาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับในปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับอาจจะมีอีหยังเซอร์ไพรส์มากกว่าเดิมนะครับพี่น้องครับครั้งนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วครั้งหน้าอาจจะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านี้นะครับเพราะมีเวลาเตรียมตัวมากยิ่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอ้าคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาใดๆบ่ดีครับมีแต่สิ่งดีๆอยากให้รู้ให้เห็นครับพี่น้องครับ